สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ
สวัสดีครับพวกเราทุกคน
วันนี้ก็พวกเรานะคะก็เลยแบบด้วยความที่เราตื่นเต้นมากนะคะ วันนี้ได้เจอนักวิจัยตัวเป็นๆนะคะ ก็เลยอยากจะทราบนะคะว่าตอนนี้งานวิจัยของอาจารย์มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วสามารถทำอะไรดูแลมวลมนุษยชาติยังไงได้บ้างคะอาจารย์
อ๋อยินดีมากครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตแสดงความยินดีกับทีม Millionaire at BB นะครับโดยคุณธนัฎฐานะครับมนุษย์เงินสิบล้าน นะฮะคนหนึ่งผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าจะเห็นได้ว่าตอนนี้กระแสของงานะฮะแล้วก็สารที่มีความสำคัญมากที่สุดในงาพระเอกตัวจริงหรือสารที่มีความสำคัญมากที่สุดในงาก็คือเซซามินจากงานวิจัยเนี่ยทั่วโลกเลยนะนักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบว่า เซซามินเนี่ยมันสามารถดูแลเกี่ยวกับเรื่องของไขมันเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบเกี่ยวกับเรื่องของยืดอายุวิตามินอีนะครับที่สำคัญคือมันต้านการอักเสบ
อืม
แต่งานวิจัยที่เพิ่มมามากกว่านั้นในในหน่วยวิจัยที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราค้นพบว่ามันน่าสนใจมากเลยพวกเราทราบไหมว่ามันสามารถที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและข้อ
ว้าว
กระดูกและข้อซึ่งโรคข้อเสื่อมเป็นเนี่ยคนจะปวดมากนะฮะแล้วก็ข้ออักเสบหรือจะเป็นพวกโรคกระดูกพรุนซึ่งผู้หญิงจะเป็นค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
คนไทยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของโรคมะเร็ง เราค้นพบกลไกที่มีความสำคัญมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งอันนี้ก็เป็นงานวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถยืนยันให้เห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ของไอยราพาเน็ตนะภายใต้แบรนด์เอมูราเนี่ยมีซึ่งมีสารสกัดงาอยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็สามารถดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้
อืม ค่ะ โอ้
และที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดในขณะนี้เราค้นพบอะไรทราบไหมครับเราค้นพบว่ามันสามารถไปช่วยไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทได้ดีมากเลยอันนั้น
โอ้
อันนั้นก็เลยเป็นที่มาของเอมูร่า X ซึ่งผมก็จะว่าเอมูร่า X น่าจะเป็นพระเอกตัวจริงในท้องตลาดจริงๆเพราะว่าคงไม่มีใครทำ อาหารเสริมที่มีปริมาณของเซซามินได้มากเท่าเราแล้วตอนนี้
อื
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอยืนยันนะครับว่า
ม
งานวิจัยเป็นงานวิจัยที่เราทำขึ้นมาจริงๆเป็นงานวิจัยที่เราสร้างขึ้นมาจริงๆจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
อืมเยี่ยมมากๆ
แล้วก็พวกเราก็ให้ความ มีความมั่นใจได้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ งานวิจัยเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเราคือตัวจริงของเซซามิน
เย้ อีกนิดนึงค่ะอาจารย์เนื่องจากว่าวันนี้นะคะเราก็มีตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะเป็นวิตามินซีนะคะในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิจัยนะคะพวกเราก็เลยอยากทราบว่า
นะฮะ
วิตามินซีเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับร่างกายแล้วเราจำเป็นหรือว่าถ้าเราขาดเนี่ยจะมีผลยังไงกับเราบ้างคะอาจารย์
ครับผม ครับผมเรื่องที่ง่ายที่สุดเลยสังเกตง่ายที่สุดคือการขาดวิตามินซีเนี่ยจะมีโรคที่เราเรียกว่าเลือดโรคออกเลือดออกตามไรฟันเวลาเราแปรงฟันตอนเช้าสังเกตนิดนึงถ้าเกิดใครขาดวิตามินซีก็จะมีเลือดออก
ค่ะ
ตามไรฟันทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเส้นเลือดฝอยที่บริเวณเหงือกเนี่ยมันมันไม่แข็งแรง นะเส้นเลือดฝอยเนี่ยมันประกอบไปด้วยคอลลาเจนและคอลลาเจนจะแข็งแรงได้ก็ต้องมีวิตามินซีในการที่ทำให้ให้โมเลกุลมันแข็งแรง เพราะฉะนั้นการการกินวิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายเราไม่ไม่พร่อง
อืมค่ะ
เหมือนกับฮอร์โมนไม่พร่องฮอร์โมน อันนี้ก็มือไม่พร่องวิตามินซี
ค่ะ ค่ะ
บอนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดดูจริง ๆ แล้วเนี่ยวิตามินซีในท้องตลาดจริงๆเนี่ยมันหาซื้อเยอะได้มากเลยถูกต้องไหมฮะแต่วิตามินซีโดยไอราพาเน็ตเนี่ย
ค่ะ
ผมเพิ่งมาเห็นสูตรนะฮะแล้วก็พบว่าจริง ๆ แล้วมันมีไบโอฟลาโวนอยด์มันมีสารอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรรู้ไหมสารสกัดจากอะไรนะทับทิม ตัวนี้เป็นเรื่องของงานวิทยาศาสตร์ซึ่งน่าน่าสนใจมาก แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราชูประเด็นไม่เพียงแต่วิตามินซีนะฮะเราชูประเด็นอันอื่นด้วยก็จะทำให้เรามี อะไรล่ะ ชนะชนะคือหมายความว่าเป็นเป็นผู้นำทางการดูแลสุขภาพด้วยวิตามินอีกแบบหนึ่งด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านบริโภคเอมูล่าแล้วบริโภคซีพัสใช่ไหมชื่อซีพัส
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โดยไอราพาเน็ตท่านก็จะได้อาหารที่แทบจะได้ว่าเป็นอาหาร อาหารวิเศษ อาหารที่ในการดูแลสุขภาพให้ท่านมีความสุข ให้ท่านมีความสวยงามตั้งแต่ภายในภายนอกเลยครับผมเย้
อื มเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ยอดไหม
เราจะสวยกว่าเดิมอีกใช่ไหมคะ
เยี่ยมมากๆค่ะ
เราจะสวยกว่าเดิมอีกแล้วเราจะมีรายได้มากกว่าเดิมอีกด้วย
อาจารย์
เย้
โอเคนะคะก็วันนี้นะคะพวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้มาเจอนักนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงนะคะผลงานวิจัยของจริงนะคะที่เราโด่งดังไปไกลนะคะหลายประเทศทั่วโลกนะคะก็พวกเราก็ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการของอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็พวกเรามีความสุขด้วยนะคะวันนี้นะคะต้องกดไลค์กันเลยนะคะก็
ยินดีด้วยครับ ครับผม ก็
ไว้ติดตามกันนะคะว่าเราจะมีผลงานดีๆอะไรนะคะที่จะส่งต่อให้กับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Paradise. Now let's go walking hand in hand. Come on, baby, we can hit the